วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
จามกะเร็ด
7 มกราเอ๊ะถ้าย้อนไปในอดีต วันนี้เป็นวันก่อตั้งโรงเรียนเพาะช่างค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง 7 มกราคม 2456 เป็นวันก่อตั้งโรงเรียนเพาะช่างนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงเรียนเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากเปิดเรียนมาได้ประมาณ 54 ปีนะคะ กระทรวงศึกษาธิการก็ยกฐานะให้โรงเรียนเพาะช่างเป็นวิทยาลัยค่ะ อีก 40 ปีต่อมานะคะ หรือปี 2550 โรงเรียนเพาะช่างถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็นวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันค่ะ วิทยาลัยเพาะช่างเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีนะคะ โดยเปิดทั้งภาคปกติแล้วก็ภาคสมทบ มีด้วยกัน 4 กลุ่มวิชาค่ะ กลุ่มแรกก็คือ ศิลปะประจำชาติ กลุ่มที่ 2 ศิลปะหัตถกรรม กลุ่มที่ 3 วิจิตรศิลป์และ 4 คือการออกแบบค่ะ ศิษย์เก่าวิทยาลัยเพาะช่างคนไหนมีข้อมูลดีๆ อยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ